วันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา โครงการธรรมทายาทนานาชาติ ภาคพื้นยุโรปรุ่นที่ 8 จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทให้แก่ชาวยุโรป 10 ท่านค่ะ ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาพุทธิธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบูโรส ประเทศสวีเดน และพระครูปลัดภาวนาวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก เป็นพระอุปัชฌาย์ ทั้งนี้ค่ะโครงการอบรมและบรรพชาอุปสมบทธรรมทายาทนานาชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 30 มิถุนายน ใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการสื่อสารและอบรมภายใต้แนวคิด สันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายใน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้กับชาวท้องถิ่น ได้ศึกษาและปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาในทางพระพุทธศาสนา อาทิ การศึกษาพุทธประวัติ คุณของพระรัตนตรัย กฎแห่งกรรม สัมมาทิฏฐิ การนั่งสมาธิเจริญภาวนา เป็นต้นค่ะ โดยมีธรรมทายาทนานาชาติ 10 ท่านจาก 5 ประเทศนะคะ ได้เข้าร่วมค่ะ ได้แก่ ประเทศเยอรมนี 5 ท่าน ประเทศอังกฤษ 2 ท่าน ประเทศเบลเยียม 1 ท่าน ประเทศเนเธอร์แลนด์ 1 ท่าน และประเทศสวีเดน 1 ท่านค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับธรรมทายาทนะคะในรุ่นที่ 8 จำนวน 10 ท่านนะคะ และผู้มีบุญทุกท่านนะคะที่ได้จัดงานบุญในครั้งนี้ขึ้นค่ะ สาธุ